ใครเล่นไม่ดีมันก็ให้ใบแดงออกไปแค่นั้น
เออเอ้ยแล้วแล้วแบบออกอ่ะผมก็ต้องดูด้วยอ่ะ
สองศูนย์
ผมก็ด้วยเหรอแล้วแล้วถ้าสมมติว่ามันมันบอกว่าถ้าบอลออกไปทางไหนอ่ะ ถ้าถ้าบอลไปทางไหนอ่ะให้ออกทางนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ต้องดูว่าฝ่ายไหนอะไรเงี้ยสมมติว่าดำกับขาวอย่างเงี้ย ถ้าดำออกก็ต้องดูว่ามันโดนแล้วแบบจีบยกเออ
มึงต้องดูเลย
เนี่ย
อ่า
เฮียถ้าผู้ปกครองคนไหนสวยก็เป่าไม่ต้องเป่า
เป่าไม่ไม่ไม่
อย่างนี้ต้องเล็งตั้งแต่ต้นนะ ต้องเล็งตั้งแต่ต้น
เป่าเป่าก็เป่าไม่ได้
ว่าแบบ
เพราะว่านกหวีดไม่มีเสียง
น้ำลายติดอ่ะ
แบบโคตรเก่งอ่ะ เก่งจริงผมแบบไอ้เหี้ยแบบ เออผมก็พยายามดูมันมีฟาวล์อะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามมองมองไอ้บอมอ่ะเออ
อ๋อมันไม่ได้เป็นแบบว่าทางการสักเท่าไหร่
ใช่ใช่เหมือนกระชับมิตรแบบเล่นแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกับผู้ปกครอง นี่ไงกับ
อ๋อ
เออ
กับครูเงี้ย
แบบว่าเออใช่มีมีแบบเด็กนักเรียนด้วยมีผู้ใหญ่ด้วย ผู้ปกครองอ่ะกับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออปนปนกัน
เท่าไหร่แล้วสี่ศูนย์สิบห้าแต้มแล้ว
ยังได้แล้ว เออแอนมึงเหรอ
ออกคู่ไง
ออกคู่เรื่องอะไรเฮียทีมทีมรับมันตาม
อะไรนะอ๋อ
โอเคโอเคไหนวะไม่รู้ไปไหน
หกศูนย์เปล่า
อ่าต้องแน่นด้วยแหละ
เออพี่ดันพี่ดันซื้อสองสีด้วยเหรอ
ซื้อสองสองคู่อะ
ซื้อสองคู่
เท่าไหร่อะตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ละมันลงมาได้
สองพันหกสองพันเจ็ดมาเนี่ย
ถือว่า
คู่ละอันนี้ตอนนี้สามพันกว่าแล้ว
เอาอันนี้ซื้อสองคู่ห้าพันกว่าเลยเด
อะไรนะ
ซื้อสองคู่ห้าพันกว่า
ซื้อของใหม่อีกอันหนึ่ง
ฮะ
มึงซื้อของใหม่อันหนึ่ง
เออมือสองอันหนึ่งมือสองสีส้ม
แล้วเราก็ต้องกลับ
นิ่มป่ะพี่เหรอตอนแรกผมก็อยากได้แต่ผมแบบผมเป็นคนโดดเยอะกลัวกลัวกลัวแอร์มันแตก
แต่มันสูง อ๋อ แอร์มันแตกอยู่แล้ว
เหรอ
ก็ใช้ไปสองเดือนสามเดือนก็ทิ้ง
ของผมไม่โดดแอร์แตกตลอดอะ
เออแตกไม่ก็แตกแป๊บเดียวก็สึกแล้ว
แล้วในปิดแค่ตัวเดียวพอ เมมเมมมันเท่าไหร่วะเนี่ยแม่งอัด
คิดถึงคิดถึง
อัดกระจายเลยกล้องอ่ะ อ๋อ เมมเท่าไหร่วะเนี่ย มีถ่ายลงบ้างป่ะถ่าย
เว้ยมัน
มันเดี๋ยวมันลง YouTube เสร็จมันก็ลบทิ้ง
ความจำมันมันผมว่าน่าจะประมาณห้าหนึ่งสองอะ
เดี๋ยวมันลง YouTube เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ลบทิ้ง
ไม่ มันไม่ลบ เออเออใช่ใช่มันลงยูทูบมันก็ลบทิ้ง เอาแล้วนี่ไม่ไม่มีลูกค้าอะพี่หรือไง
มีก็มาได้จริงๆอ่ะ
เอาให้ให้ลูกน้องดู อ๋อ
เมื่อวานก็ผ่านร้านเอก
น่าจะมาวันอาทิตย์ตอนนี้น่าจะมาวันอาทิตย์เช้าได้
เหรอ
เมื่อวานก็ผ่านร้านเอกเนี่ยมึงไม่อยู่
เออไปไปอยู่อยู่ไม่อยู่ร้าน ก็อยู่ร้านนวดอะไร
เฮ้ยขี่ผ่านร้านนู้นก็ไม่เจอ ไม่เห็นมีรถจอด
วิ่งไปวิ่งมา
อ่ะแล้วมีงานถ่ายรูปบ้างปะงานเรื่อยๆปะงานถ่ายรูปอะ
มีมีก็เดือนหนึ่งสี่ห้างานก็โอเคแล้ว
เออผมถามอะไรหน่อยดิ
นะ
พี่พี่แต่งรูปพี่ไปแต่งใช้ Lightroom ในคอมใช่ไหม
ที่ใช้นี่ Photoshop มันดึงได้ทีเดียวเหมือนกัน
Light Lightroom ใช่ปะล่ะ
ใช่
ไม่ตอนแรกผมมาใช้ในมือถือไง
อ๋อ
เออ แต่
ในคอมมันก็ง่ายไงดึง
มันเออมันดูใหญ่ แต่ว่าจอมันก็ต้องแบบเป็นจอแบบที่มันเที่ยงตรงสีอะ
ใช่
ผมเนี่ยผมว่าจะซื้ออยู่เดี๋ยวว่าจะไปดูอยู่เพราะจอมันก็ไม่ได้แพงนะ
นี่จอไม่แพง จอไม่แพง จอใหญ่ เอาสักยี่สิบสี่นิ้วขึ้นอ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
แต่ผมจาที่แบบมันพลิกแบบแนวตั้งได้อะแต่มันเป็นของเพื่อนใช่
อ๋อเหรอเออถ้าใช้วิดีโออาจจะใช้
อ่าใช่
แต่จริงๆไม่จำเป็นหรอก
เหรอ
ไอ้นั้นมันสำหรับพวกร้านค้า
มึงก็ซื้อแบบสักประมาณจอห้าสองนิ้วอ่ะ
ฮะ
เอาแบบห้าสองนิ้วเห็นเห็นลูกลูกกลมๆนี้อะ
ไม่มันจะเห็นเม็ดพิกเซลอะดิ
เกมยัง
เมื่อกี้สิบแปดนาทีอะนะ
จริงป่ะไม่เจ๊เหรอ
แม่งฟาวเยอะฟาวแม่งอยู่คนเดียวฟาวเยอะไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวไปนครนายกเนี่ย
มีอะไร
ไปเที่ยว
ไม่ไปไหนอ่ะ
ไปก็ไปเที่ยวนครนายกขุนด่าน
อ๋อขุนด่าน
ใช่ ไปกันไปกันเก้าคนรถสี่คัน เก่งหนึ่งมอเตอร์ไซค์สาม
ช่วงนี้ อ๋อ เป็นทริปมอเตอร์ไซค์ฮะ
ใช่ ไปจองห้องพักอ่ะคืนละสี่ร้อยคือละสี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อย
มันจะมีอะไรให้บ้างพี่คิดว่า
ไม่เอาแค่นอนเฉยๆสี่ร้อยนี่นอนกันกี่คนนอนห้องละกี่คนสองคน
เอ่อสี่ร้อยนอนได้สองคน นอนได้สองคน มีทีวี มีตู้เย็น มีเครื่องทำน้ำอุ่น
มีให้มึงไงใช่แต่ของมึงอะต้องหาเอง
มีแอร์ มีแอร์
เฮ้ยก็โอเคนะ ต่างจังหวัดแบบนี้แหละ
แล้ว มีน้ำให้สองขวดกาแฟมีการน้ำร้อนให้ด้วย
มันก็มาตรฐานปกติ
ต่างจังหวัดอย่างนี้แหละ
ร่วงติเมื่อเมื่อ
ทั่วไปห้อง
ดีนะ
ไอ้เหี้ยสี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อยได้แค่นี้ก็ได้ถือว่าโอเคเลย
พันห้าพันห้าก็ประมาณเนี้ยไอ้นี่สี่ร้อยอ่ะ แต่แค่ว่าวิวมันไม่ดีแค่นั้นเองมันอยู่เหมือนคล้ายๆแบบอยู่ในกลางทุ่งนาอะไร
ไปเป็นกลุ่มนี้ต้องเอาอะไรไปทำกินเองนะ
ก็เนี่ยว่าไปทำหมูกระทะเอาเก้าอี้ไปอะไร
หมูกระทะเดี๋ยวไม่ต้องปิ้งย่าง
แต่พี่ก็รอดูคลิปอ่ะเอออย่าลงกลุ่ม
เด็กบอกที่มึงเน้นแต่เหล้าไม่เหรอ
เออกินเลียนะครับลีสองสองกลมนะครับเลียเลียสองกลมนะครับ
พอเหรอ
ฮะ
พอเหรอ
อ๋อเฮ้ยมัน ไอพี่บิ๊กเขาไม่กินผมว่ากินนิดนิดหน่อยหน่อย
ออกแล้วออกแล้วปลายเท้า
ไปไปกินข้าวกินข้าวไปน้องไปเออกินข้าวเลย
เกมเดียวเลยนะเกมเดียวเลยนะเรา
เอาล่ะ
เล่นไม่ได้แล้วดิเจ็บแล้วดิ
เอ๊ะกางเกงนี่พี่ซื้ออะไร
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
ก็ตามร้านทั่วไปที่เวลาเห็นไหมเวลามันขายแล้วมันมีแบบกางเกงเสื้อบาสอะไรอย่างเงี้ย
คนเหมือนครบอยู่แล้วทีใหม่อ่ะ
ผมก็มี
เออมันใส่ดีนะคุ้มราคาตัวละร้อยกว่าบาทเองเออซื้อมาร้อยห้าสิบใส่โคตรดีเลย
เราผมซื้อมาซื้อมาใส่เสื้อทีมอ่ะ
ไอ้ยี่ห้อนี้ไงที่มันใส่อะ
อะไรเดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ไอ้สัตว์อย่านี่เพลงลิขสิทธิ์เลยจัดไป
เดี๋ยวนี้เลิกเลิกแล้วไปกินตรงไหนกันพี่ ที่เดิม นางเลิงนี่หนึ่งอะเหรอ แกแกยังเล่นได้เหรอแกไม่สบาย
ได้เมื่อวานเล่นได้ก็ก็ไปทำออกกำลังกาย
อ๋อ
เล่นได้แต่เล่นได้เบา
แต่อายุเยอะ แต่นางเลิงก็เป็นเจอจะเสียดิ
ๆไม่เจอหรอกจะไปเล่นนู่นจะไปเล่น
เล่นไหนนะ
ใต้ทางด่วนมหาวิทยาลัย
ใต้ทางด่วน
เลยโรงเรียนมหาวิทยาลัย
หาพุทธารามอะนะ
เออที่ไปทางศรีอยุธยาสนามเปิด
ผมไม่เคยเห็นเลย มีด้วยเหรอวะ
อยู่ใต้ทางด่วนเลย
พี่ถูกเคยเคยไปดูว่า
แต่ว่าไม่ได้ไปตอนที่เขาเล่นนะ
ก็ประมาณนี้อะดิ
แต่ตอนเย็นมันเด็กนักเรียนมันเยอะ
เด็กโรงเรียนนั่งไปเรื่อยแต่ตอนเช้ามันก็ต้องมีผู้ใหญ่มาเล่นนะดิ
เด็กนักเรียน มันเปิดสิบโมง
เก่งมาไงเอก
เปิดสายจังวะ
มันทำเหมือนกับ
เอารถมาเหรอ
มันเป็นเหมือนศูนย์เยาวชนไงทำเหมือนกันแค่ศูนย์เยาวชนเปิดสิบโมงปิดสองทุ่มสี่สี่ทุ่ม
อ่ะแล้วร้านร้านร้านชานมไม่เปิดเหรอ
เปิดดิมี
มันมีเด็กเข้า
ตอนนี้ตอนนี้
คน
ไง
มีเด็กดูได้เออ
อยู่
เมื่อก่อนอยู่คนเดียวไม่ได้ไง เดี๋ยวนี้เทรนให้อยู่คนเดียวได้แล้ว
อ๋อ พอเธออยู่คนเดียวได้ก็จะปิดละ
ไอ้นี่ก็จะปิดจ้างย้ำตอกย้ำเหลือเกิน
ปิดเออ
ก็ไม่แน่เพราะว่า
เปิดไปทำให้คนอื่นรวยเอาเปล่า
เจ้าของแม่งยังไม่รู้จะทำอะไร แล้วเหมือนมันซื้อไว้เก็งกำไรไม่เคยมาดูเลยนะ ไม่เคยแบบขึ้นมาดูเป็นละ คือดูรู้รู้เลยอะซื้อไว้เก็งกำไรเฉยๆคือเขาอาจจะให้ต่ออีกก็ได้
สนใจหรอกว่าเพราะว่ามี มีคนเข้ามีอะไรถ้าเศรษฐกิจนี้ไม่ถามนี้ไม่อยู่เฉยๆค่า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 เช่าแพง
เออ ใช่ไงเขาผมก็ว่าเขาคิดอย่างนั้นนะแล้วแล้วก็ไม่ได้ก็
อ่ะ เออ ถ้าถามว่ามันเอาเอาที่กูแล้วไปขายไปขายตอนที่ใครจะซื้ออะ
ยังไม่มีคนซื้อ เดี๋ยวอีกหน่อยพอ
ยิงเลยยิงเลย
แต่อีกหน่อยเดี๋ยวแถวนั้นอีกสักไอ้รถใต้ดินเสร็จแล้วเห็นป่ะที่มันอะไรใหม่ๆสวยๆอีกหน่อยแถวนั้นก็แต่งน่า.
เดี๋ยวออกเดียวเดียวลงเลยลงเลย